สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวเคส iPad mini หก ผมมีทั้ง สอง ตัว ตัวนี้เป็นของยี่ห้ออะไรก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ให้ดูโลโก้เขาเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ซื้อมานานมากเป็นสำหรับใส่ iPad mini หก นะครับ อันนี้เป็นเคสกันบิดกันงอกันกระแทก ถามว่าดีไหมผมก็ว่าดีนะ มีที่ใส่ปากกาแบบนี้ แล้วก็มีรูกล้องโอเค จากการใช้งานมาถือว่าดีนะครับ ยังไม่เจออะไรที่แบบเสียหายอะไรนะฮะสำหรับยี่ห้อนี้นะฮะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ผมหาไม่เจอเอาง่ายๆผมซื้อมาประมาณสักพันกว่าพันสองพันสามพันสี่ประมาณนี้ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด กรัมนะครับคุณผู้ชม ทีนี้จากการใช้งานเวลาผมออกไปข้างนอก ออกไปทำคอนเทนต์ออกไปถ่ายงานข้างนอกเก็บสต็อกอะไรต่างๆ ต้องพก iPad ไปด้วยเผื่อเอาไปนั่งตัดข้างนอกชิวๆปัญหามันคืออย่างหนึ่งก็คือผมต้องการที่จะลดน้ำหนักของเคส iPad ผมก็เลยสั่งตัวนี้มา ตัวนี้เป็นเคส iPad mini หก เหมือนกันเดี๋ยวผมถอดให้ดูว่ามันเป็นยังไง วัสดุเขาจะเป็นพลาสติก ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพลาสติกอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำหนักของเคสอย่างเดียวนะ อยู่ที่ หกสิบห้ากรัมนะครับ เมื่อกี้ สองร้อยห้า กรัม ถือว่าเบามาก ผมชอบแบบนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีฝาหน้า ส่วนมากผมจะใช้งานเนี่ย ผมก็จะใช้อยู่บนโต๊ะ ผมจะไม่ค่อยได้ถืออะไรมากมายนะครับ แต่ว่าจะพกไปที่เวลาใส่กระเป๋าไปเนี่ย มันจะเบามาก เพราะว่าอุปกรณ์ที่ผมพกไปใช้ถ่ายงานเนี่ย ก็จะเป็นกล้อง Sony ซี วี วัน ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ พอแบงค์ผมก็จะพกเป็น อันนี้เป็นของ Nitecore เอ็น บี หนึ่งหมื่น นะฮะ ผมก็จะพกไปด้วย ถ้าใครสนใจผมมีอีก สอง ตัวนะฮะ เดี๋ยวสอบถามเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นไซส์ หมื่น เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นของ Vcom นะฮะ คุณผู้ชมดูนะ อันนี้จะหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กรัมนะครับ แต่ว่า Vcom ตัวนี้ หมื่น มิลลิแอมเหมือนกัน หนักที่ สองร้อยสิบสาม กรัมนะครับ ต่างกันเพียงแค่ ห้าสิบ กรัม แต่ถ้าถามว่าการเดินการพกพาอะไรต่างๆเนี่ย มันหนักรู้เรื่องเหมือนกันนะ ผมก็เลยหาเคส iPad แบบนี้มาใช้งาน จากการใช้งานมานะ ผมถือว่ามันเบา มันตอบโจทย์ คือเคสกันกระแทกเนี่ย จากการใช้งานที่แบบใช้แบบโหเหมือนของ ยู เอ จี แบบนี้นะฮะ มันทำให้เราหนักมาก แล้วผมต้องแบกขากล้องเล็กๆไปด้วยอ่ะ หลากหลายอย่างมาก มันเลยทำให้การพกพาเนี่ยมันไม่ได้สนุก ฉะนั้นอะไรที่มันสามารถลดน้ำหนักของผมได้ ผมก็จะพยายามลดทุกอย่างเลยนะฮะ แม้จะเพียงแค่ชิ้นละประมาณ หนึ่งร้อย กรัม สองร้อย กรัม แต่มันก็ยังดีกว่า มันจะทำให้คุณจะรู้เลยอ่ะ บางทีพกไปเยอะๆนะ ไม่ค่อยได้งาน แต่เอาไปน้อยๆนะ โอ้โห มันจะได้งานมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมเลือกมาใช้เคสของยี่ห้อนี้ เดี๋ยวผมดูยี่ห้อให้ ของยี่ห้อเกาหลีนะฮะ อะไรฟุงฟุงฟุงฟิงฟุงฟิงอะไรวะนี่แหละ ยี่ห้อนี้นะครับ Ringke นะฮะ ผมซื้อมาเหลือ หกร้อยสิบหก บาทนะครับ ใช้โค้ดส่วนลดนะ ราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้หนักแค่ หกสิบห้า กรัมมันเบามาก ผมก็เลยซื้อมานะฮะคุณผู้ชม happy อ่ะกับเคสแบบนี้ถึงแม้จะไม่มีหน้าฝาพับนะ เพราะว่าผมจะใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ผมจะไม่ค่อยถือข้างนอก จะเอาใส่เป้ เอาใส่กระเป๋าไปนะครับ มันเลยไม่มีปัญหาอะไร โดยส่วนมาก ผมยังไม่เคยทำ iPad ตกแม้แต่มือถือทำตกน้อยมากนะครับ ฉะนั้นผมเลยเข้าใจว่าผมเนี่ยค่อนข้างดูแลรักษาเป็นพิเศษ ก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วง ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะ อันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ดูมีที่เก็บปากกาอย่างนี้ ผมถือว่าโอเคชอบนะครับ เพราะว่าเคยใช้เคสที่มันไม่มีที่เก็บปากกานะ ตกหลายรอบมาก หลังๆก็เลยเลือกเคสที่มันแบบว่ามีที่ตัวล็อกปากกาแบบนี้ดีกว่านะครับ ตัวช่องอะไรเขาก็ให้มาใหญ่เสียบชาร์จได้เสียบ thumb drive ได้นะครับที่เป็น Type C มีช่องให้ลำโพงออกนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นงานที่ดีนะของยี่ห้อนี้นะฮะ Ringke อันนี้เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะครับปุ่มสแกนลายนิ้วมือแบบนี้ง่ายต่อการกดอะไรต่างๆนะครับอาจจะการกระแทกไม่ดีเท่าของตัวนี้หรือของยี่ห้ออื่นที่แบบเป็นเคสกันกระแทกนะแต่ว่าภูมิใจอ่ะมันเล็กมันเบาแค่นี้เองนะครับถือไปตัดต่อไปทำงานข้างนอกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายไม่มีอะไรมากนะจ๊ะสวัสดีครับ